สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการต่อวงจรเรียงกระแสไฟฟ้า หนึ่ง เฟสแบบบริดจ์กันนะคะ หลักการทำงานของวงจรเรียงกระแสแบบบริดจ์นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงหลักๆ เลย ช่วงแรกก็คือจะเป็นช่วงของรูปคลื่นฝั่งบวก หรือว่า cycle บวกนะคะ โดยจะเริ่มจากการนำกระแสที่ไดโอด ดี สอง ค่ะ ไหลผ่านโหลด R แล้วไปครบวงจรเมื่อผ่านไดโอด ดี สี่ ค่ะ ซึ่งไดโอด ดี หนึ่ง และ ดี สาม จะทำหน้าที่เป็น bias กลับนะคะ ไม่ให้กระแสไหลผ่านในวงจรในช่วงแรกค่ะ ต่อไปช่วงที่ สอง จะเป็นช่วงที่รูปคลื่นฝั่งลบ หรือว่า cycle ลบทำงานนะคะ โดยไดโอดเนี่ยจะเริ่มนำกระแสที่ตัว ดี สาม ค่ะ แล้วไหลผ่านไปที่โหลด R ไปครบวงจรเมื่อผ่านไดโอด ดี หนึ่ง ค่ะ ส่วนไดโอด ดี สอง และ ดี สี่ นะคะ จะทำหน้าที่เป็น bias กลับ ก็คือไม่ยอมให้กระแสไหลผ่านในช่วงที่ สอง นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นลักษณะของรูปคลื่นก่อนและหลัง จากผ่านวงจรเรียงกระแสไปแล้วนะคะ สังเกตว่ารูปคลื่นแรกนะคะ จะเป็นรูปคลื่นที่เป็นรูปคลื่นไซน์ค่ะ พอผ่านวงจรเรียงกระแสไปแล้วฝั่ง output ของเราจะเป็นรูปคลื่นที่เป็นรูปคลื่นที่เหลือแค่ฝั่งบวกอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อวงจรเรียงกระแสกันนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นออสซิโลสโคปนะคะ เราจะใช้ในการวัดรูปคลื่นสัญญาณทางด้าน Input ค่ะ แล้วก็ตัวที่ สอง เป็น scope เหมือนกัน แต่เราจะใช้วัดรูปคลื่นสัญญาณทางด้าน Output นะคะ เป็นการเทียบกันระหว่างรูปคลื่น Input กับ Output ให้เห็นชัดๆว่ามันต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นหม้อแปลง เอ ซี สิบห้า โวลต์ค่ะ แล้วก็ ตัวสำคัญของเราจะเป็นไดโอดนะคะ เราใช้ไดโอดทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ แล้วก็เป็นโหลดของวงจรในที่นี้เราจะใช้โหลดเป็นตัว ต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์มค่ะ แล้วก็ใช้ตัวเก็บประจุในการกรองแรงดัน หนึ่งร้อย ไมโครฟารัดค่ะ ต่อไปเป็นการต่อวงจรนะคะ โดยวงจรหลักๆของ เอ่อตัววงจรเรียงกระแสเราจะแบ่งเป็น สอง ช่วงหลักๆ เลย ช่วงแรกก็คือเป็นช่วงของ Input ค่ะ Input ตัวแรกนะคะ เราจะต่อระหว่างขั้ว แคโทดกับขั้วแอโนดของไดโอดตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่ สอง นะคะ แล้วเอาไปเข้ากับหม้อแปลงค่ะ ต่อไป ขั้ว Input เหมือนเดิมค่ะ เราจะต่อระหว่างขั้วแคโทดกับแอโนดแต่เป็นไดโอด ดี สี่ กับ ดี สาม นะคะ พอเสร็จฝั่งได้ Input ไฟเข้า สอง เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะต่อเป็นตัว Output นะคะ ตัว Output เนี่ยเราจะต่อ สอง ฝั่งเหมือนกันนะคะ ฝั่งแรกเราจะต่อเป็นขั้ว Anode กับ Anode ค่ะ ของไดโอด ดี หนึ่ง กับ ดี สาม เข้าด้วยกันค่ะ ตัวนี้เราจะได้ Output ที่เป็น ดี ซี แล้วนะคะ แต่เป็น ดี ซี ที่เป็นไฟในขั้วลบค่ะ เดี๋ยวจะใช้สายดำแทนไฟในขั้วลบไปเลย ต่อไปนะคะจะเป็นขั้วที่ต่อระหว่างไดโอด ดี สอง กับ ดี สี่ ค่ะขั้วลบกับขั้วลบค่ะ จะได้เป็น output ที่เป็นขั้วบวกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทดสอบรูปคลื่นสัญญาณทางด้าน Input แล้วก็ Output ของวงจรนะคะมาดูตัวแรกนะคะเป็นรูปคลื่นสัญญาณทางด้าน Input นะคะ สังเกตว่า Input ที่เข้ามานะคะจะเป็นรูปคลื่นไซน์นะคะที่วิ่งสลับกันระหว่างบวกลบบวกลบนะคะเป็นลักษณะของวงจรไอ้ของ แหล่งจ่ายที่เป็นกระแสสลับอยู่แล้วนะคะต่อไปมาดูฝั่งที่เป็นฝั่ง Output นะคะ ฝั่ง Output ของเราก็จะได้เป็น Output ที่เป็นไฟที่เป็น ดี ซี แล้วนะคะ อ่าสังเกตว่า ความแตกต่างระหว่าง Input จะเป็นกระแสสลับที่วิ่งระหว่างบวกลบนะคะแต่พอออก Output ที่ผ่านการเรียงกระแสของเราแล้วนะคะรูปคลื่นเราจะเหลือแค่ฝั่งบวกอย่างเดียวค่ะโดย รูปคลื่นที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะเราจะยังนำไปใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็น ยังมีช่วงกระเพื่อมของสัญญาณอยู่นะคะ การที่เราจะนำรูปคลื่นไปใช้ได้เนี่ยเราจะต้องนำตัวเก็บประจุหรือว่าตัวฟิลเตอร์ตัวนี้มาต่อเพื่อกรองกระแสแรงดันค่ะ ในที่นี้เราใช้ตัวเก็บประจุค่าร้อยไมโครนะคะเป็นตัวกรองนะคะ พอต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะได้ดูความแตกต่างระหว่าง รูปคลื่นที่ผ่านการกรองกับไม่ผ่านการกรองนะคะ วัดที่ตำแหน่งเดิมเลย นักเรียนสังเกตนะคะรูปคลื่นที่ผ่านการกรองแล้วจะมีความราบเรียบมากยิ่งขึ้นนะคะกับ ที่ไม่กรองนะคะเนี่ยทดสอบอีกทีนึงกรองกับไม่กรองนะคะดูความแตกต่างเนาะ อ่า กรองกับไม่กรองเนี่ยรูปคลื่นจะต่างกันต่อไปเราจะมาดูการวัดแรงดันที่เป็นแรงดัน ดี ซี ที่ออกมาของมันจากมัลติมิเตอร์ของเรานะคะ เราวัดตัวแรกก่อนนะคะเป็นตัว เอ ซี ของเรา ขออนุญาตเอา scope ออกก่อนนะคะเป็นวัด เอ ซี เราจะดูว่าหม้อแปลงเราเป็นหม้อแปลงสิบห้าโวลต์นะคะวัดเทียบก่อน อ่ะ ก็เราจะได้แรงดันประมาณ สิบห้าจุดหนึ่งห้า โวลต์นะคะก็เป็นแรงดันตามขนาดของหม้อแปลงที่เราใช้อยู่แล้วนะคะ อ่ะต่อไปเราไปวัด ทางแรงดันทางด้าน output ของเรานะคะทาง output ของเราจะต้องเป็นไฟ ดี ซี แล้ว นั้นไปเสียบวัดเหมือนเดิมค่ะ เราต่อวัดที่ตำแหน่งของตัวเก็บประจุหรือที่ตำแหน่งของตัว C ก็ได้นะคะ สังเกตว่า output จะออกประมาณ สิบเก้าจุดสี่ห้า โวลต์นะคะเป็นโวลต์ ดี ซี นะคะเราก็จะได้ แหล่งจ่ายที่เป็น ดี ซี ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็นำไปใช้งานได้จริงแล้วค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการศึกษาเรื่องวงจรเรียงกระแส แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ